I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A อีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A The Hobby นะครับที่จะเอาฟิกเกอร์ทั้งเก่าและใหม่เกมของสะสมนะครับเอามารีวิวให้รับชมรับฟังกันนะครับผม แล้ว วันนี้นะครับผมก็ได้สั่งของชิ้นชิ้นหนึ่งไปนะครับตัวนี้จะเป็นลายผลิตเดียวกับ Iron Man จาก ZD TOY เลยทีเดียวครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ได้มันมาแล้วครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง นี่เลยครับผมตัวนี้นะครับเป็น War Machine นะครับ ที่เป็นลายผลิตที่แยกออกมานะครับผมคือผมลุ้นมากอยากให้มีลายผลิตตัวนี้มาตั้งนานแล้วนะครับคือตัวนี้เป็น War Machine อยู่ในเรื่อง Ironman ภาค 2 นะครับผม และ ผมก็อยากจะรออีกนะครับคือ ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ผลิต ตัว War Machine นะครับที่เป็นรุ่น Patriot นะครับตัวนั้นคือผมรอมากเลย คือผมไปดูจาก อีกค่ายมาแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นจะดูอ้วนมากนะครับผม ก็ถ้าพูดตรงๆก็มาจากค่าย Hasbro นะครับผมตัวนั้นคือผมดูแล้วแต่ว่า ดูอ้วนเกินไปแต่ผมรอนี่เลยครับ ZD TOY ไม่ทำให้ผิดหวังจริงและผมก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมเอา War Machine ที่ผมเคยรีวิวเอามา เทียบให้ดูกันด้วยนะครับว่าแตกต่างกับตัวนี้ยังไงนะครับผม ครับผม อยู่ในช่วงของ Unbox กล่องเจ้า War Machine Mark 1 ตัวนี้แล้วนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ จากบนหัวนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น Marvel Studio เลยนะครับผมInfinity นะ Saga นะครับผม แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยนะครับก็คือได้รับลิขสิทธิ์จาก Disney นะครับผม คือ ของทาง ZD TOY นะครับได้รับลิขสิทธิ์มาทุกตัวแน่นอนนะครับผม ครับผมตัวนี้ก็ นะครับ เป็นตรา Marvel นะครับ จาก Ironman ภาค 2 นะครับผม โอเค ข้างกล่องนะครับ นี่เลยครับ ก็จะเขียนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ จะเขียนว่า War Machine นะครับ Marvel นะครับ โอเค ดูด้านหลังนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว War Machine นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม แล้วอันนี้ก็จะน่าจะเป็นของแถมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกครั้งเลยคือผมก็เพิ่งได้ของมาแล้วก็เอามาเปิดพร้อมกับทุกคนนี่แหละครับ โอเค ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือคัตเตอร์นะครับเดี๋ยวผมเปิดแล้วนะครับ ขีดข้างบนก่อนนะครับ คือผมต้องบอกเลยว่าพอรู้ว่ามีเจ้าตัว War Machine เนี่ยผมก็หาร้าน Pre-order เลยครับผม รอนานมากนะครับ น่าจะประมาณทัก2เดือน 3 เดือนได้มั้งครับน่าจะ 2 เดือนนะ จากที่ได้ข่าวว่าจะมีเปิด Pre-order มาของ ZD TOY ตัวนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับผม ตัวกล่องนะครับก็จะมีความแตกต่างจากตัวลายผลิตของ Iron Man นะครับผม ถ้าเป็นลายผลิตของ Iron Man นะครับ ปกตินะครับ จะเปิดตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ที่จะเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดแหวกออกตรงกลางเลย แต่ของ War Machine จะแตกต่างออกไปนะครับผม ก็จะเป็นการเปิดด้านข้างแทน แต่เป็นแถบเหล็กเหมือนกันนะครับ ผมเปิดแล้วนะครับ ตัวกล่องนี่ทำออกมาสวยมากเลยครับ เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินดีกว่า เรียกว่าสีน้ำเงินดีกว่า สะท้อนแสงนะครับผม นี่เลยครับ ตัว War Machine ออกมาแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมเพิ่งได้ของมาก็เปิดพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูของที่แถมมาด้านหลังก่อน ใช่แล้วครับ ตามปกติของตัวลายผลิตของ Iron Man นะครับ ก็จะมีของที่แถมมานะครับผมนี่เลยครับ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นปืนกลของตัว War Machine Mark 1 นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวปืนที่ติดกับตัว War Machine นะครับ แล้วก็จะมีไอพ่นนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนมือนะครับผมแล้วก็มีฐานผลิตนะครับ เรียกว่าฐานยืนดีกว่านะครับผม นี่ครับก็จะเขียนว่า Marvel Studio Iron Man ภาค 2 เลยนะครับ นี่เยี่ยมมากเลยครับ โอเค เรามาดูตัว War Machine ตัวจริงกันดีกว่านะครับโอเคครับ โอเค นี่ครับคือตัว War Machine นะครับ Mark 1 นะครับ สวยมากเลยครับผม เดี๋ยวผมมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ จะเป็นตัว War Machine Mark 1 นะครับผม สีจะออก สีเทาๆนะครับผม จะไม่เหมือนตัว ZD TOY ที่ผลิต ออกมาเป็นกล่องแบบว่าไม่ได้เป็นลายผลิตของ Ironman นะครับผม ตัวนั้นจะมีความเป็นสีดำนะครับผม แต่ตัวนี้จะมีสีเทานะครับ อันนี้เขียนไว้เลยนะครับว่า 001 นะครับผม ตรงไหล่ ED 44 CCS FLTS นะครับ โอเค เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ น่าจะแงะได้นะ หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบว่า นี่ครับ จะเป็นตัวแบบว่าเอาไอพ่นไว้ด้านหลังได้นะครับผม นี่ครับ ผมว่ารายละเอียดสวยมากเลยครับ ตัว Mark 1 ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะครับผม จุดขยับแรกนะครับ ที่ผมอยากให้มองเห็นนะครับ ก็คือตัวที่คอนะครับผม ตัวนี้จะ หมุนได้ 360 องศานะครับ แต่ว่าเพราะว่าตรงนี้นะครับมีบั้งของตัว War Machine ตัวนี้นะครับทำให้หมุนได้แค่นี้นะครับผม โอเค นะครับ พยักหน้าได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูที่แขนขวากันดีกว่าครับ แขนขวาตัวนี้นะครับ หมุนนะครับ โอ้เสียง ของใหม่อย่างนี้แหละครับ มัน แน่นจริงๆ โอเค ผมหมุนนะครับ หมุนได้ 360 องศานะครับ ไม่แน่นเกินไปและก็ ไม่หลวมเกินไปนะครับผมกำลังพอดีครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็จะขยับได้นะครับ นิดนึง นี่ครับ เพื่อ เป็นจุดหลบตานะครับ ปิดข้อนะครับทำให้ดูเท่ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ ข้อแขนนะครับ ข้อศอกนะครับ หักได้แค่แบบไหน โอเค หักได้แค่นี้ครับ หมุนอีกด้านหนึ่งไปข้างหลังได้ไหม ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถหมุนแขนได้ประมาณนี้นะครับ หมุนกลับ ได้ครับได้360องศานะครับแต่ว่าต้องหมุนระวังนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ ข้อมือนะครับผม นี่ครับตรงนี้นะครับข้อมือนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ โอเค อีกข้างหนึ่งก็คงจะเหมือนกันนะครับข้างซ้ายนะครับ หมุนนะครับ โอเค360องศานะครับข้อศอกนะครับ โอเคหักได้เหมือนกันนะครับข้อศอกไปดูที่ข้อมือนะครับผม เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับผมแล้วก็ เรามาดูที่หัวไหล่นะครับ โอเคครับเหมือนกันครับ เป็นการปิดจุดหัวไหล่ไม่ให้ดูแบบเห็นรอยต่อนะครับเพื่อความเท่นะครับผม อันนี้ข้างหลังผมโชว์ไปแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้จะเปิดไอพ่นได้นะครับผมด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตรงขากันดีกว่านะครับ นี่ขานะครับผม ยกแขนก่อนนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูตรงลำตัวก่อนโทษทีนะครับผม ตรงลำตัวนะครับก็จะโยกได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขึ้นลงขึ้นลงได้ ถือว่าคุ้มราคามากนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมดู ที่ขานะครับ รายละเอียดทำดีมากเลยครับผม เขาระบายออกมาได้ ตอบโจทย์มากนะครับเดี๋ยว ยกขาให้ดูก่อนนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ขาของเจ้าตัว War Machine Mark 1 ตัวนี้นะครับ ยกได้แค่นี้นะครับเพราะว่าติดตรง สันขอบนะครับทำให้ไม่สามารถยกขึ้นได้แล้วตรงนี้ มันเป็นสันนะครับผม โอเค เรามาดูที่เข่านะครับผม นี่ครับ เข่านะครับ ยกได้นะครับ ประมาณนี้และหักได้ขนาดนี้นะครับผม แล้วมาดูที่ข้อขานะครับ ข้อขาก็ หักได้ประมาณนี้ครับไม่ได้เยอะมาก แต่มันสมกับเป็นตัว War Machine แล้วครับ War Machine ต้องประมาณนี้แหละครับ เพราะ War Machine จะตัวบึกๆกว่า ลายผลิตของ Iron Man อยู่แล้วครับผม โอเค แล้วเราก็ยกขึ้นนะครับเหมือนเดิมเลยครับจะติดตรงสันตรงนี้เหมือนกันนะครับผม หักเข่านะครับ คือของใหม่จริงๆนะครับเพราะว่า เราเพิ่งเปิดกันสดๆร้อนๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับหักเข่าได้ประมาณนี้นะครับผม War Machine ตัวนี้นะครับผมก็ ขยับข้อได้ประมาณนี้ครับ คือรายละเอียดของเจ้า War Machine Mark 1 ตัวนี้คือแบบ เซอร์ไพรส์มากครับ คือทำดีจริงๆนะครับ เกินราคาที่แบบว่าที่ราคาหลักร้อยเลยนะครับผม มันดีจริงๆนะครับ เวลาจับยืนนี่ไม่ยากเลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แค่ยืนเฉยๆก็เท่แล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ใส่อาวุธกันดีกว่านะครับผม โอเคนี่ครับคือ ปืนนะครับ เป็นปืนกลที่ติดที่ไหล่ของ War Machine ตัวนี้นะครับผม โอเคครับต่อไปจะเป็นปืน นะครับจะเป็นปืนที่ อยู่ตรง ข้อแขนนะครับ น่าจะอยู่ ใต้แขนนะครับของตัว War Machine นะครับผมทั้งสองข้างนะครับผม นี่เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ในลายผลิตของ Iron Man เกือบทุกตัวนะครับจะต้องมี นี่เลยครับไอพ่นนะครับ นี่ครับ ไอพ่นนะครับ นี่ครับผมเป็นฝ่ามือนะครับของ War Machine นะครับผมเราสามารถดึงหมัดออกมาแล้วเปลี่ยนเป็นฝ่ามือ อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่านะครับ ชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ปืนกลที่อยู่ด้านหลังของ War Machine Mark 1 ตัวนี้นะครับผม เห็นด้านหลังไหมครับตรงนี้จะเป็นรูนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาใส่ War Machine นะครับโอเค ใส่เข้าไปเลย นี่ครับนี่คือใส่แล้วนะครับแล้วก็ติดปืนกลเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่แล้วครับผม คือมันทำออกมาได้ดีกว่าตัว War Machine ที่เคยผลิตก่อนหน้านี้นะครับคือตัวนี้ทำออกมาพรีเมียมจริงๆนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับเราก็ยกแขนขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ครับ ยกแขนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูแบบนี้นะครับสองรูนะครับผม สองข้างนะครับเราก็ นี่ครับ จะเอาปืนคู่นี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับผม เสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ โอเคนะครับหนึ่งข้างนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่จะเป็นปืนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตัว War Machine นะครับ มีทั้งปืนกลที่ ด้านบนคอนะครับผมแล้วก็ ตรงแขนทั้งสองข้างนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัว War Machine ของ ZD TOY ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับตัวนี้จะเป็น War Machine สงคราม Civil War จากกัปตันอเมริกานะครับผม เดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ War Machine Mark 1นะครับ นี่ครับคือตัว War Machine นะครับจาก กัปตันอเมริกา Civil War นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับตัวนี้เป็น003นะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับความพรีเมียมนี่ ตัวนี้กินขาดเลยครับตัว Mark 1กินขาดเลยนะครับถึงจะเป็นตัวที่เก่ากว่าแต่ว่าเขาทำรายละเอียดออกมาได้ดูดีมากเลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ทื่อๆเลยนะครับผม แล้วก็มือไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม และอาวุธที่ให้มาก็จะมีแค่ ที่ไหล่ชิ้นเดียวนะครับผมซึ่งในตัว Civil War แล้วอาวุธถือของ ตัว War Machine ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้แถมมาให้นะครับผม อันนี้คือตัวด้านหน้านะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับรายละเอียด เนี่ยครับ รายละเอียดนี่คือ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผม เรามาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี่คือ รายละเอียดนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัว Mark 1นี่คือมีการระบายสีได้แบบ เนียนมากนะครับผม แล้วก็มีสีทองตรงเท้านิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวจาก Civil War นะครับผมก็เป็นดำเรียบๆเลยไม่ได้ระบายอะไรเยอะแยะนะครับผม ก็ระบายสีเทามานิดหน่อยนะครับผม นี่แหละครับคือความแตกต่างจาก การ ผลิตใหม่นะครับ ออกมานะครับดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้ก็ เห็นถึงความแตกต่างแล้วครับผมถึงรู้สึกว้าวมากเลยครับที่ ZD TOY เอา War Machine มาขายนะครับผม ครับยังไงผมก็ รอลายผลิตของ War Machine ตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัว War Machine Patriot นะครับ ที่เป็นลายธงชาติอเมริกานะครับ สีฟ้านะครับ คือตัวนี้ผม ให้อยากได้มากเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ ในราคาระดับนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดดีขนาดนี้นะครับ ผมให้แบบ เต็ม10ไม่หักเลย ตัวนี้เยี่ยมจริงๆนะครับผม การวางง่ายมาก รายละเอียดทำออกมาดีนะครับผม ถ้าใครอยากเติมสีเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับผม ถ้าใครมีแบบ มีฝีมือในการ ใส่สีเพิ่มนะครับผม ครับ ก็ ผมได้มาในราคา 680 บาทนะครับ พร้อมกับค่าจัดส่งอีก 50 บาทเป็น 730 นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์ของร้านนี้ไว้ให้นะครับผมเผื่อใครอยากจะ ไปตำกันนะครับผม อันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ผม รู้สึกว่า เขาจะส่งให้รวดเร็วแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากได้นะครับ เรา ก็อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูที่ร้านนี้เอาละเองนะกันนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้อะไรจากร้านนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะผมก็เป็นลูกค้าก็เลยอยากแนะนำ นะครับ นอกจากช่องทาง Shopee แล้วก็ Lazada แล้วก็ เดี๋ยวจะพาให้ไปดูในเพจนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ผมหน่อยนะครับผมกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอต่อไปของ Nai A นะครับผม ยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ